เลยไม่ไม่เจอตูดไม่งั้นต้องเห็นตูดกัน
อืม ผมก็มอง
อืมน่าจะแซงตอนผมเข้าเซเว่น ไอตอนนาเตอร์เข้าเซเว่น
ตอนอาจารย์มาไอ้รถหวอกลุ่มนั้นมันมาอย่างอ่ะ
เออนั่นน่ะผมเห็นนี่ตรงสามแยกพอดีรถวอลนะ
อ๋อ นั่นแหละตอนนั้นผมจอดอยู่
อะไร
อืม แสดงว่าอาจารย์มาตอนนั้นเนี่ย
อ่าอ่าผมอยู่ตรงสามแยกพอดีอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮีย โอ้ย
เฮ้ย แล้วเอามากี่คันเนี่ย
เอามาสองคัน
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้นี่ไอ้ไอ้เลี้ยวกะอะไรปะ
ไม่ใช่อันนี้โอ้โหเชคสเปียร์เพิ่งซื้อเลยเนี่ย
หูย
โอ้โห
เช็คสเปียร์เฮ้ยก็ตีธรรมดาเลยนี่ว่า เกิดอะไรขึ้น ใช้ครั้งที่แล้วครั้งครั้งแรกใช่ไหม
เออแล้วก็ยังไม่ได้ใช้อีกเลยเนี่ยแต่คันเอามาสองคันโอ้โหเฮ้ยเอ้ย
แล้วเหยื่อขาดด้วย
เหยื่อขาดเลยไป กระเด็นไปเลยเนี่ย
เอาแสดงวันพันนะดิ ไม่งั้นมันไม่ขาดหรอก
โอ้โหมันไปพันได้ไงวะเนี่ย ก็ลากมาธรรมดายังไม่ได้ทำอะไรเลย
แสดงว่าเหยื่อพัน
แต่คันน่ะเอามาสองคัน
เออ
โอ้โห
เหยื่อน่าจะพันถ้าไม่งั้นมันไม่ขาดหรอกถ้ามันหักเฉยๆเหยื่อไม่ขาดหรอก โคตรเซ็งเลย สัตว์นี่ตกเลย
ลายเหยื่อเนี่ย
เออ
แต่ขาดยาวอยู่เหมือนกัน
โหเมื่อกี้ตุ๊กเลยขาไม่อยู่ เนี่ยลากผ่านประตูเนี่ย แมงโฉบตึกเลย เสียดายเหยื่อด้วยโห
เพิ่งจะซื้อมาเลย
ดูแล้วแอคดีผมผมดูทรงแล้วนะ
แอก็ดีมาดีเลยล่ะโอ้โหได้ซื้อซื้อมาสองตัว
เออ เออ อืม จะมีโอกาสเจอไหมเนี่ยเฮีย
จะปั่นกระดิ่งที่เกี่ยวป่าวะเนี่ย เฮ้ย ถึงจะได้เนี่ยกับคัน
ผม
ที่ใช้ไปสองหนเอง
อืม
เฮ้ยกูเอง
สวยจริงๆ
อะไรเขียวเลยวะ
ไหนไปยังไง
เนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ย เพราะตรงที่มีตอเก่าอ่ะ
เหรอ
เหมือนเป๊ะ
อ่า
เก่าเลยแหละ แต่สายยาวอยู่จริงๆนี่ก่อน สายมา
โอ้ยตึกอีกแกไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันไม่อยู่นี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
นี่ไง ยังว่าไอ้ตึกมันมันไม่มีอยู่วะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วมาแล้วแต้มแรก
ยกมาเลย
แต้มแรกอุ้ยหลุดพอดี <laughs> หลุดพอดีครับ เต้ยกำลังมัดคันใหม่ก็กันเมื่อกี้ขาด ยี่ห้ออะไรนะนะเต้ย
เช็คสไปเลย
เชคสเปียร์ครับ
น่าจะกระโดนกระแทกหรือ
พันกว่าบาท
น่า
จริงๆเชคสเปียร์ไม่น่าหักง่ายนะมัน
อืม
น่าจะอะไรมีอะไรสักอย่างแหละ
ตีได้สองทีเอง
เสียดาย เสียดายตีได้สองไม้เสียดายเหยื่อเหยื่อเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย
ซื้อเลย
นี่ครับอันนี้ตัวแรกครับ ตัวแรกของผมมาแล้วโฉบทีแรกไม่ติดนะครับ ดีนะมันดุตามมาโฉบอีกทีเนี่ยกัดเหยื่อตัวนี้นะครับ หกเซนเก้ากรัมครับ
จะได้เหยื่อคืนมานั่นเอง
ขึ้นนะ โอ้ยโดดโดดโดด
โดนโดนโดน
โดดใกล้ๆเลย
โอ้ยโดน
โดดใกล้ๆเลยครับ
โดนโดน
โอ้ยเมื่อกี้ผมปั่นผมปั่นแม่งตามผมมาตวงด้วย กาจะมาถ่ายนะเต้ยแม่งปั่นเร็วๆแม่งตามผมมาตวงด้วย
โอ้ยโดนโดนโดน่
นี เหยื่อใหม่เหยื่อใหม่
เหยื่อใหม่
เหยื่อใหม่มันหมาเลยครับ
ลองดูดีเปล่าไม่รู้โอ้โหข้าใครประเดิมคันเลยเนี่ยอันเนี้ยไม่เคยโดนปลาเลย
นี่ครับ แอคแบบ vibration ครับ สีเหมือนไอ้เนี่ยปลาหมอเทศ
สีเหมือนว่าหมอเทศ
สีเหมือนปลาหมอเทศ
ลองโอ้โหโฉบตรงนี้เลย
เออ ปลาเล็กวัดแบบหมั่นไส้ด้วยความหมั่นไส้นะเมื่อกี้อะ ต้องคลายหน่อยเองวะเดี๋ยวแม่งวัดวัดสายระเบิดอีก แม่งตอดแตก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 ไอ้ วัดด้วยความหมั่นไส้เลยนะ นึกว่าปลาเล็กโอ้โหสองโลได้อ่ะ เชี่ยห่างบัลเลอร์เลย อย่าให้ เจอนะอีกนะมึง โดนกูแน่
ทำอะไรปลายางเหรอน่ะ
ปลายางไงหัวจิก ที่หาพอเปลี่ยนเหยื่อทีมันก็เอาทีนะ
อืมเปลี่ยนแบบ
เออ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยน action ทีก็เอาที
ตีเพื่อพักให้เงียบ ไม่ได้นะ
เออ เออ
แล้วก็เราก็ลองลองเปลี่ยนใหม่ เป็นอย่างนั้นละ
เมื่อกี้ใกล้ๆเลยนะเมื่อกี้ แม่งลุงงี้ส่งอีกหน่อยแล้วดีไอเราก็นึกว่าปลาเล็กวัดเพราะหมั่นไส้ ไม่ เออไม่คิดว่าเป็นปลาใหญ่
เป็นไอ้ตอสไง
เออผมเข้าใจว่าเป็นไอ้ตอส
เราไม่ฉกวิ่งไง ปกติที่เจอกูเราไม่จะชอบฉกแล้ววิ่งเลย
นึกว่าเป็นไอ้ตอสเนี่ย เหมือนแม่งดูดเล็มหางอ่ะ นี่ไง
อึ๊บอยู่อุ้ยเรา
อุ้ยปลาอะไรกูเราโอ้ยสายสวยอยู่สายสวยอยู่
เราเราเรา เราเรา
สายสวยอยู่
เราเรา โดนปลายางไป
เต็มปากเต็มปาก
โอ้รอดยากโดนปลายาง
<laughs> เต็มปากครับเรียบร้อยถ่ายรูปหน่อย
ลูก
บ่อนนเคยตัวเล็กกัดดีแต่นี้ก็ไม่เอาซะแล้วกูเรา เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกัดดีสุดเลยนะ
น่าจะเข้าไปอยู่ข้างในหรือเปล่า
ไซเล็กอะ ไซแวนเนี่ยกัดดีสุดเลยบ่อนู้น โอ้โห นี่ไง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 กุเลาใหญ่น่าจะเป็นกุเลาอ่ะ โฉบทีแรกไม่โดนตามมาซ้ำครับ โอ้โห โอ้โห กุเลากุเลากระพงไม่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 วิ่งไวอย่างนี้ กุเลาแหละ ไม่ไม่ไอเหยื่อลิบเล็ด ออกซ้ายแล้ว สวิงสวิง มานี่แล้ว ฮะ นู่นมั้ง ไม่แต่ไม่โดดเว้ยปลาอะไรวะเออ
กระพงซะละมั้ง
มันไม่โดดเลยวะ หรือว่าเบรกอ่อนด้วยแหละ แต่ผมเห็นกระโดงมันเหมือนกุเลานะ
ล้อใหญ่ ล้อใหญ่
กุเลาใหญ่
เกี่ยวคางหรือเปล่าวะ
มาแล้ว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  อ่าเห็นนะเตยแม่งไปอีก เฮ้ยเห็นนะเต้ยแม่งไปอีกอะ มางี้มางี้มางี้
นี่ เกือบสองโลมึงเนี่ย
อืม โอ้ยเชี่ย อืม สัตว์เลย
โอ้ขาดกันหมดเลย มีหน้าแม่งไปไปไม่ไม่ไม่หยุดไม่
อืม
ตัวที่วิ่งวิ่งอยู่เมื่อตอนผมมา
เออที่ผมเห็นเนี่ย ตัวที่มันตามผมทีแรกอะเนี่ย อุ้ยเฮียเอ้ย
กลัวกลัวกลัวเบ็ดมันเกี่ยวสวิงเลยไม่อยากจะจ้วง เฮ้ย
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 เรียบร้อย
อืม
เย้
เรียบร้อยโอ้ยสองโลต้องมีสองโลเนี่ย
อุ้ยสองกว่า สองกว่า ตัวนี้สองกว่า โอ้โห วิ่งดีจัง
เขี่ยเข้าไปพันอย่างนี้
สองกว่าตัวเนี้ย
โอเคติดมาแล้ว
โอ้โหแม่งโฉบติดดีนะแม่งติดใต้คางดีไม่สายไม่เป็นไรด้วย
เป็นรอย เป็นหน่องเลย
มันมันเป็นอยู่แล้ว เป็นอยู่แล้ว
อ่ะถ่ายรูป